กษัตริย์นักเกษตร
โครงการขยายผลฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ตำบลคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ได้น้อมนำแนวคิดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ควบคู่ไปกับแนวทางการปฏิรูปที่ดิน ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร โดยมีสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง สำหรับพื้นที่ในเขตอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนคร สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดสกลนคร ได้น้อมนำแนวคิดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้โครงการขยายผลฟาร์มตัวอย่าง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยให้การสนับสนุนด้านการพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐาน ต่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรม พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร การพัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องการทำเกษตรแบบผสมผสานการปลูกผักกางมุ้งปลอดสารพิษ ส่งเสริมความรู้ด้านการเพาะเห็ด และการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจด้านต่างๆ ในการดูแลคุณภาพผลผลิต ลดค่าใช้จ่ายในการทำการเกษตร เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไป
สปก.สกลนครนะครับ ได้ร่วมกับผู้นำนะครับจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เพื่อเป็นแหล่งให้ความรู้แก่เกษตรกรในการขยายผลโครงการ โดยได้ทำการ ปรับปรุงที่นาแล้วก็ปรับปรุงแหล่งน้ำโดยเฉพาะขุดบ่อบาดาลแล้วก็ขุดสระน้ำประจำไร่นา จัดตั้งกลุ่มกลุ่มเพาะเห็ดแล้วก็การทำกลุ่มผักกลางมุ้ง ซึ่งสปก.สกลนครก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะสามารถขยาย กิจกรรมเหล่านี้ไปในชุมชนอื่นๆทำให้เกิดผลที่เกษตรกรได้มีกินมีใช้ลด การใช้จ่ายและก็เพิ่มรายได้
ขอกราบขอบคุณนะครับทาง สำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับ ที่นะครับส่งเสริมงบประมาณนะครับ ส่งเสริมงบประมาณในการ ฝึกอบรมนะครับให้ความรู้นะครับให้ความรู้แก่เกษตรกรในพื้นที่นะครับ และก็ได้สามารถนะครับนำไป ปรับใช้นะครับในชีวิตประจำวันนะครับที่สอดคล้องความเป็นจริงนะครับ เฮ็ดให้มีนะครับรายได้และก็ เฮ็ดให้มีอาชีพเสริมนะครับแล้วก็มีรายได้เพิ่มเข้ามานะครับเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับในความเป็นอยู่นะครับ ให้ดีขึ้นนะครับ เพื่อสืบสานนะครับสานต่อนะครับในความรู้ของของเกษตรกรนะครับให้องค์ความรู้ต่อไปครับผม
จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร คุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม